สวัสดีครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคลองมื้อนี้ก็มาทักทายวัน พฤหัสนะครับผมมื้อนี้ก็มาต่อแถว อ่างทองครับแถวนี้ก็อำเภอเมืองครับผม นี่ก็มากับทีมงานแข่งแตกครับผม สามสี่ห้าท่านครับ เอาไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งกัน ผมก็มากับเพชรมงคลครับโอ้แต่เยี่ยวแรงหลายครับ นกก็บ่อยากขันเลยพี่น้องเยี่ยวหลายครับ เบรกเบรกหลังคา เบรกหลังคา ไม่เบรกโอ้โหขาจรนี่หว่า <laughs> มาครับเซียนป๊อปครับผมมาแล้วนู่นเซียนป๊อป ผู้หมาย ผู้หมัน
ติดตอนไหนอ่ะ ติดนานแล้ว
การแล้ว มากับนกใหม่ครับราคาห้าร้อยนั่น <laughs>
ไอ้เสือร้าย
เออ นกใหม่ไม่ขันนะครับนี่ นก ปะเนี่ย
เป็นไง โอ้นกเด็กเลยนกเอา
นก กำลังหนุ่มๆกำลังขึ้นเลยกำลังขึ้นเลยน่าจะสองกุกนะเนี่ย
กำลังขึ้นนะ
น่าจะสองกุก สองเลยแหละ
อ่า
สองหรือสามมันหัวทำไมบ้างป๊อป นะ
ตัวใหญ่อะ
ไม่ใช่สามเลย
นกไอ้นกแถวนี้ตัวใหญ่เนาะ
สมบูรณ์
นกกินข้าวแถวนี้สมบูรณ์ อ่ะเปิดดิมีหมกซับหมก หมกไม่ซับไหม
ไม่
มีไหม
ไม่มีอะไรเลยโล่งๆเลย
มีแข้งไหมแข้งแตกไหม
นกอะไรก็ไม่รู้ขูดติดขัดขัดขัด
ใช่ไหม
ยังไงก็ไม่รู้
มีขัดมีหนุน หรือ
จัก
หรือมีแต่หนุน เออใช่เอ้ยตัวเก่งตัวนี้ชัยวานนี่ตัวเก่งแล้ววันนี้ ชัยวานเขาอ่ะ
ไม่ได้ออกมาตั้งนาน
เออ
ดูหางก็รู้ไม่ได้โม้
ไม่ได้หมูเลยครับ
<laughs>
เพิ่งออกจากกรงผสมมาพอๆกันแหละครับเพชรมงคล มู นกต่อพ่อลูกอ่อน <laughs> ชัยวานชัยวาน นี่ ดูดิขนหาง มีอะไรดีไหมขนหางมันกี่เส้น
สองสี่ สิบสองเส้น
สิบสอง
ไม่ค่อยดำ
นี่ครับ นี่ครับแต้มแรกของชัยวาน
แตกหมดงามด้วย
แตกงดงามด้วย นะครับแต้มแรกครับวันนี้ไม้อ่างทองครับ ไม้อ่างทอง โอ้เลี้ยงลูกจัด เอาครับผมรอชมต่อไปพี่น้อง เสร็จเจ้า เข้าไปขึ้นไปตี
ผมมีผมมีอยู่ประมาณ กรงก็ประมาณสักเจ็ดสิบ
ขึ้นไป
เจ็ดสิบกรงนะในกรงรวมประมาณห้าสิบกว่า ทิ้งไว้ก็ไม่ได้อะไรเลย ผสมมั่งอะไรมั่ง
เลี้ยงเยอะก็ไม่มีคน มาถามซื้อเดี๋ยวเลี้ยงเอาแค่นี้ก่อน
เอาเอาเอามองคอนแล้ว มองคอนแล้ว ยังไง
เลี้ยงฟังสนุกนี่เอาเลี้ยง
โอ้
เดี๋ยวก็ปล่อยฮะเดี๋ยวตรงมือผสม
เอาดีไปวงใน
คู่เหมือนกัน
บะ
ไอ้อานี่ก็คือมาปาร์ตี้ไง ไม่รอดหรอก รอดยาก ขนาดนี้นะ ว่างๆเช้าๆออกต่อได้
อาจารย์แจ่มได้แล้วครับ ตัวแรกมาแล้วกับเจ้าสอง เจ้าสองครับโอ้นกตัวนี้
สองหมื่นนะครับตัวนี้
สองหมื่นครับ
ไม่ใช่สองพันสองร้อยนะครับ
เออไม่ใช่เหมือนห้าร้อยนั่นนะครับเนี่ย กว่า
สองหมื่นครับตัวนี้
กว่าจะได้ครับตัวนี้ นกป่าก็ลีลาดีลีลาเด่นเน้นลีลา
เล็กใหญ่ไม่สำคัญนะ
เออเล็กใหญ่ไม่สำคัญลีลาไว้ก่อนไง
ลีลาได้แรงดัน
เออลีลาและแรงดัน
เอาไงล่ะเตีย
เข้าไหม
นี่ครับ
ไม่รู้ไปเก็บไปวิ่งไล่จับมาได้ตัวหนึ่ง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อ้าว
เอา
ย
อ้าวโอ้
เฮ้ยแน
า
ย
่
ก็บอกแล้วว่า
ซุ่ม วิ่งไล่จับ
มาสายซุ่ม โอ้หมายนี้สี่ตัวเลยนะหมายนี้
ระดับ
ผมวิ่งไล่จับ
ระดับฟ้าลั่นเนาะ
สายซุ่มนี่หว่าผมวิ่งไล่จับ
เออระดับฟ้าลั่นนะ เออ
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่ครับ ฟ้าลั่นจัดแล้ว
เดี๋ยวให้มันคูหน่อยมันติ๊ก
อืม เจ้าสองก็จัดไปแล้ว
แล้วเราอ่ะยังไง
ให้มันคึกหน่อย
เอาครับ
เดี๋ยวเลตเตอร์
ใจเย็นเพิ่งไม้แรกใจเย็นเออ
เดี๋ยวเลตเตอร์ เดี๋ยวเลตเตอร์กับปลาครับเลย
เออ
ปลาคาร์ฟเตอร์ปลาคาร์ฟ
โอเคครับเดี๋ยวผมเอาลงกันพี่น้อง เสียงกลางครับพี่น้อง คูดีมากครับ คูจูบมาก เพชรมงคลดึงออกมานี่ครับแต้มสามครับตอนนี้ก็สองโมงกว่าแล้วครับ ดึงขึ้นมา มาจับนี่ แล้วก็ลงเทียบครับ เทียบ พเนียดเลยแล้วก็โดดเลยครับ เอากล่องท้ายกล่องบทันครับพี่น้อง โดดก่อน นี่ครับ เสร็จแล้วครับหายอ่างทองแต้มสามครับแต้มสี่ครับ แต้มสี่กับนกเอียงแต้มสองแต้มสามนั่น แต้มสามนั่นนกเอียงครับ <laughs> อันนี้คือแต้มสามมันเป็นนกเขากับแต้มสามครับ นี่ครับเอาเดี๋ยวผมลงไม้เบิ้งครับ ครับลงมาแล้วพี่น้อง แต้มสาม กับเพชรมงคลครับผมเอาขออนุญาตปลดไปใส่หมายต่อไปกันครับผมหมายอ่างทองครับอำเภอเมืองครับ ขังนี้ครับเป็นคลองครับพี่น้องคลองอย่างบุ แล้วนี่ก็เป็นทงนาครับ อันนี้ก็นกทีมงานของของอาจารย์แจม เข้าป่าเข้าดอย เข้าห้วยเข้าหนอง ประธานแจมจันจัดไปอีกแล้ว แต้มสองหรือแต้มสาม
กันสองครับ
แต้มสองครับ เออเถียงดีเถียงดี เถียงดี อืม
หลิวตันหลิวตัน
ดิวตัน
หลิวตัน
ดิวตันนะครับไม่มีกุ๊ก
ไม่มีกุ๊ก
เข้ามาคูอย่างเดียว
เข้ามากูอย่างเดียวครับ
นี่ครับวันนี้มือโปรเรา
โอ้มีแต่
มือโปรช่างเซียนป๊อปครับผม ท่านไหนอยากได้พะเนียด สั่งได้ครับ อันนี้ของเซียนป๊อปไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม เอา นี่ก็ของเซียนป๊อปอีก
สวยนะ
หืม
สวยสวยครับ
โอ้ยลายนี้ลายนี้
โอ้
ลายลายนี้น่าเลี้ยงมาก
ลาย ลายนี้นกนิ่งนะเนี่ย นิ่งไวกว่าไหม
อ๋อ
เล็กๆเนี่ย
ครับ
นี่ก็หมึกไอ้พวกเข้มๆไม่เข้มบางตัวแล้วโอ้ดิ้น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  เอาเซียนป๊อปนับดิมันมีกี่หาง
มีกี่หางเสียปั๊บรับหน่อย
มันมี มันมีกี่หาง
โอ้โหคึกจัดเลยนกต่อ
โอ้อย่าไปกวนนกต่อ
เอออย่าไปกวนนกต่อดิ
เออ นับดิมือโปรเราวันนี้
สิบสิบสองนับแล้ว
นับตอนไหนวะ
โอ้ ผมเรียนมาสูงตาผมไว
นับใหม่ก่อนกล้องผมจับไม่ทันนับไปเกิน
เออนับไวเกินอ่ะ
เออ
สองสี่ หก แปด สิบ สิบสอง
อืมถอนดูสิ
เฮ้ย มีแมงด้วย
นี่ตัวกินเลียดนกเลยเลยเนี่ย ไม่ดำ
นกผัดคนนะ
ครับผม
คนยังไม่เต็มเลยนะ
นก คนครับ
ดำดำ โอ้โห ดำปีเลย
เพชรมงคลผมครับผม
ผมว่า อย่างที่พี่บอกอ่ะนกน่าจะนิ่งไงตอนนี้นะ
อืม
ใช่ ดูหน้าตาดิ
สวย
สวยสวยสวย
สวยอยู่ นะครับรอชมต่อไปครับ ตอนนี้ก็สกอร์เราก็ไปเกือบสิบแล้วสิบกว่าแล้ว
สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดแล้วใช่ไหม
สิบเอ็ดแล้ว
กับตอนนี้ก็ เก้าโมงเกือบจะครึ่งครับ ไม่รู้ว่า ฝั่งนู้นอาจารย์หลิวไม่ไม่รู้ว่าพอทุงพอใส่หรือเปล่า <laughs> ครับผม
สายเดินเลยนะเดินเดินเดินก็พวกเลย
เออสายเดินนะครับเดินมา เดินมาสามโลแล้วเนี่ยหาสะพานไม่เจอครับ
สายข้ามไม่มี
<laughs> มาว่ากันว่ากัน นี่ก็พี่ใหญ่จะลาบหมูสู่กินครับวันนี้
หมดมือรอ
ลาบหมูครับลาบหมู
ล้างมือได้เลย
ลาบหมูสูตรเด็ด ลาบหมูสามโคก
ครอบครัวประจำทีมงาน
พ่อครัวเป็นทั้ง เป็นทั้งพี่ใหญ่เป็นทั้งคนขับ รถพามาเ
ทุกอย่าง
ครับครอบครัว
ป็นทุกอย่าง
แน่นอนจริง
วันนี้ มีทั้งลาบหมู อันนี้ไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ นายลุ้นอยู่ไหมเนี่ยถ้ามันออกมานะ
ไหนใส่ไว้ไหน
โน นั่นแหละบางบางหัวกระจายข่าวนั่นแหละจังหวะมัน พอดีไง
อ๋อโน่นเลยนะ
ของอาจารย์วิวครับ แถวนี้เหยี่ยวเยอะไม่อยากจะเข้าเลยเออไม่อยากจะขันเลยนกก็ได้ ไม่ว่านกใครแหละ ดีหน่อยนกเขาจังหวะนั้นใครเอาเข้าพุ่มไม้อะ
เฮ้ยคลาสสิกกว่าคนนะ
อืม
แต่ไม่ต้องตัดในพวกนี้นะเอาไว้แค่นั้น
เออใช่
อืม คอนสวยๆครับ คอนสวยๆของอาจารย์ป๊อป แต่ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านจะเป็นของอาจารย์ป๊อปหรือจะเป็นของอาจารย์วิว
ป๊อป ป๊อปผมบอกให้ว่าต้องใส่ไง
ไม่ได้แล้วผม
เออ
ตั้งจะได้มานี่ไปลบกับมดแดง
ไอ้ป๊อปต้องใส่แนวนี้
เออ
ตัดอันนี้ออก
เอ้าไม่ไม่ไม่รู้แล้วไม่ได้ถักหลักซื้อไว้เนาะเออ
เดี๋ยวเอาเอากลับไปดัดตรงนี้หน่อยดัดมันตรง ทำมาโค้งอีก
ต่อก็ได้ป๊อปนี่ตัดเอาแค่นี้
เอานี้ต่อเลยนะไอ้พอเล็ก
สำหรับ อยาก บายนะครับกินข้าวกินหยังเรียบร้อยกะ พาเพชรมงคลมาหา แต้มตัวครับตอนนี้ก็อยู่ป่าเข่าครับภายนาครับ เอาคนไทยเบ้างครับ ทงนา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 นะครับป่า ลูกค้าได้ตัดสี่หาต้นครับ ผมใส่พุ่น อาจจะมีนกเขารวมแหละครับเสียงเพชรมงคลเรียก เรียกเราคูเรียกเราคู นี่นกป่าน่าจะอยู่ตัวนี้ครับ ตอนผมมาใส่มันมีอยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่ใครตัดเหลือต้นพูนอยู่ใครตัดกลางธงอีกตัวหนึ่งครับ เอารอชมครับ มันมีนกอ้างอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าตัวเขาเนี่ยว่ามันนกอ้างครับ คู่เสียงดีครับ คู่ขึ้น เสียงดีก็เพชรมงคลอีก นี่ นกตัวอันนี้เพชรมงคล เตรียมหกสีได้ป่ะครับ สี่โมงแล้ว โอ้เสียงดีเสียงขึ้นเลยครับตัวนี้ เอ้าในรุ่นพี่น้องในรุ่น จะเสียดายอ้างนี้สี่หาคำครับบ่มาครับ อยู่ต้นเผาแห้งเลย แต่ว่าไปยังครับในตัวนี้ก็ โอเคอยู่ครับเสียงดี เลี้ยงได้ คู่ดีคู่ขึ้น แต่ว่าตัวใดสีโดดก้อนเนี่ยพี่น้องมันมีนกกางเขนนั่นคิดพะเนียดนะครับฟังทั้งนี้ อันนี้เสียงกลางครับ คารม อืม ลากกดกด หูลากกดกด ว่าเสียวกล้องขึ้นพี่น้องหมดลืมว่าแบตมาอยู่รถนั่น หมดไปแล้วก้อนหนึ่ง บายมาเหนียวครับพี่น้องเอ้ย อืม จังไหน จังไหนจังไหน เอาจังไหนไทยเบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง เขาตีเพชรมงคลผมอยู่ครับ เขาตีตับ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 อยู่อยู่เฟเนียดพังทั้งพุ่นนะครับ เพชรมงคลก็เรียกจิกปีกอย่างเดียวครับ บ่ได้สนใจกับเจ้าล่ะเจ้าตีไป อ่า อันนี้ก็ตีอย่างเดียวครับ นกป่า เพชรมงคลก็เรียกจิกปีกจิกปีกเรียกเรียกนี่แหละตามสไตล์เพชรมงคลครับ เอาจังไหนไทยเบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ออกซะเนาะรถมา ออกซะเนาะออกซะเนาะออกซะเนาะ ออกซะเนาะออกซะเนาะออกซะเนาะบ่ออกพี่น้อง เอาในรุ่นต่อไป เรียบร้อยพี่น้องจนที่ได้ตีเพชรมงคลอยู่ เกือบเครื่องชั่วโมงครับ ตีข้างพะเนียดบ่ยอมโดด ครับ ได้ตัวมาแล้วพี่น้อง เหนียวคักเหนียวแน่แถวนี้ เตรียมหกครับ เอา เดี๋ยวเอาลงใหม่เบิ่งได้พี่น้อง นี่นะครับพี่น้องตัวตน ถือว่าใช้ได้ครับใช้ก็ใช้ได้ครับแต่ว่าครู ครูดีครับพี่น้องเสียงดีครับ ว่ามีตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับในหกตัวเฉลยนะครับ ที่คู่ดีคู่ขึ้นโอ้สุดยอดสุดยอดนกนี่เลี้ยงครับ นี่ครับเอ้ตัวที่หกเนาะ ประหยัดปลดกันครับผมทีมงานกันอยู่ทางบนแหละครับ
คนแรกเลยเหรอ
อาจารย์ป๊อปวันนี้ กี่แต้มครับ
ห้าห้า
กับ
ชัยวานครับ
ชัยวานครับอันนี้อาจารย์ชาตรี หกแต้ม
นกต่อไม่ขันครับ
สุดยอดครับนกหมัน
สามแต้มครับผม
เจ้าสองสามแต้มครับ ของพี่ใหญ่
หนึ่งแต้มนกฝึกนกฝึกนกฝึก
อ่าโอเค แต่มันมากเข้าไม้เดียวมันมาก
ปลาครับแห้ว
ไปครับไม่แห้ว เออโอเคไม่แห้วหรอกกินกาแฟอยู่
โอเค
โอเคครับผมทีมงานแข้งแตกครับวันนี้สนุกมาก
เฮ้ยคนถ่ายได้เท่าไหร่แล้วคนถ่ายไม่เห็นบอกเขาหน่อยเลย
คนไทยเจ็ดแต้ม
ใครใครได้เยอะสุด เสียกาแฟ เสียเอ็ม
เออเดี๋ยวจัดให้ตอนเย็นเดี๋ยวจัดให้ เออทั้งเอ็มทั้งนั้นเลย
เอ็มเอ็ม เอ็มเอ็มรูปเสือรูปช้าง
ครับผมวันนี้หมายอ่างทองครับวันนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม
เอาถ่ายรูปรวมไว้
พี่ใหญ่ ทำกับข้าววันนี้อร่อยมากเลยสุดยอด